นี่นะคะทุกคนเนื่องจากว่าวันนี้เราจะไปเชียงรายกันนะคะ ทุกคนแล้วอย่างที่บอกเนาะว่าน้องดังโงะท้องใกล้คลอดแล้วนะคะ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงใกล้คลอดมากนะ แล้วเราก็เลยแบบว่าไม่อยากทิ้งน้องไว้ที่บ้านเนาะกลัวว่าน้องจะคลอดตอนไม่มีคนอยู่นะทุกคนวันนี้เราก็เลยจะเอาน้องมาฝากไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ ทุกคนมาเฝ้าคลอดไม่รู้ว่าน้องจะคลอด2 คืนนี้ที่เราไม่ได้อยู่นี่หรือเปล่านะทุกคนอ่ะเข้าไปในร่มก่อนดีไซน์เข้าไปในร่ม เดี๋ยวมาดูน้องดังโงะก่อน เราต้องไปเชียงราย2 วันเลยเนาะนี่ดังโงะจ๋าดังโงะ โงะจ๋า โงะต้องมาคลอดที่โรงพยาบาลนะลูกรู้ไหม ลูกต้องคลอดที่โรงพยาบาลนะดูท้องสิ โอ้ยไปเอาน้องเข้าไป มาลุ้นกันนะคะดีไซน์ว่า2 คืนที่เราไปเชียงรายเนี่ยน้องจะคลอดหรือเปล่า ตอนกลับมารับเนี่ยน้องจะแบบว่าพร้อมลูกอีก5-6 ตัวหรือว่าจะยังไม่คลอดนะมาลุ้นกันนะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงพยาบาลไปทำเรื่องฝากน้องก่อนนะทุกคนปะ ดังโง่ไปชั่งน้ำหนัก จะนิ่งไหม ดังโง่นอนลูก4 กิโลน้องดังโง่ค่ะ ดีไซน์เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้ โรงพยาบาลเมื่อกี้อ่ะเขาไม่รับใช่ไหมโรงพยาบาลเมื่อกี้ที่เราไปคือเขาไม่รับฝากคลอดนะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นท้องแรกด้วยแบบไม่รู้ว่าจะคลอดยากไหมอะไรไหมอีกอย่างหนึ่งเขาไม่มีสถานที่เนาะเขาบอกว่าชั้นบนอ่ะที่มันเงียบๆอ่ะไม่มีเจ้าหน้าที่ อยู่24 ชั่วโมง ก็คือแบบว่าเป็นที่รับฝากน้องแมวได้เป็นโรงแรมแมวอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เฝ้า24 ชั่วโมง ส่วนด้านล่างที่มีเจ้าหน้าที่อยู่24 ชั่วโมงอ่ะมันมีแมวป่วยแมวติดเชื้ออยู่ด้วยเขาก็เลยไม่อยากรับฝากไว้นะ เพราะว่าน้องดังโง่ไม่รู้ว่าจะคลอดเมื่อไหร่ไงมันต้องเฝ้าคลอดอย่างเงี้ยเนาะใช่ปะ เราก็เลยย้ายมาอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนนี่เลย ทองหล่อนะโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อตอนนี้ก็มานั่งลุ้นว่าจะได้ฝากหรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ฝากก็คงต้องเอากลับบ้านแล้วก็ จ้างคนมาเฝ้าเอานะคะทุกคนลุ้นกันลุ้นกัน โอเคนี่ตอนนี้เราได้ที่ฝากดังโงะแล้วนะคะทุกคนแต่คุณหมอบอกว่าน้องแมวบางทีเขาไม่คุ้นไม่ชินสถานที่เขาอาจจะไม่คลอดใช่ไหมคะดีไซน์ โอเคปะเดี๋ยวเราก็จะไปเชียงรายกันนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่า2 คืนนี้น้องจะคลอดหรือเปล่านะตอนเรามารับนะอะมาลุ้นกันว่าจะมีลูกแมวเพิ่มมาไหมนะป้าย
ดังโงบ๊ายบายค่ะ
ได้เร็วมารับน้องเร็ว <laughs> นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราไปเชียงรายมากัน3 วัน 2 คืนนะมาวันนี้เราก็กลับมารับน้องดังโง่นะคะทุกคนไปดีไซน์หลับมานะไปเร็วดีไซน์เข้ารอค่ะ 6:30แล้วค่ะเร็วลูก ไปดูน้องกัน นั่นไงน้อง นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะ และนี่เลยน้องดังโงกก็ยังไม่คลอดนะคะทุกคน <laughs>
เดี๋ยวนี่ไปไหน
ไปไหนโงะนี่ดูท้องใหญ่เหมือนเดิมยังไม่คลอดนะคะ มาลุ้นกันว่าน้องจะคลอดวันไหนนะคะทุกคนไป
พอแล้ว
อีก 2-3 วันก็คลอดแล้วเนาะ
พอแล้วพอวันนี้เลย
ไปช่วยกันขนของเข้าบ้านก่อนนี่ ดีไซน์ดีไซน์อุ้มเลยดีไซน์อุ้มเข้าบ้านดีไซน์
ไม่มีแมวแล้ว
<laughs> ไป
ต้องกินจ้า